สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่เราในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Going Balls เช่นเคยวู้ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Going Balls อี พี ที่ หกสิบห้า นะคะ ตั้งแต่ หกร้อยสี่สิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ นะคะ ไป <coughs> อึ๊บทำไมทุกคนทุกคนอาจสงสัยว่าทำไม อี พี ที่ หกสิบสี่ ทำไมถึงไม่มี ทำไม อี พี ที่ หกสิบสาม เสร็จ ทำไมข้าม อี พี ที่ หกสิบห้า ไปเลยอ่ะ เพราะว่าฉันอะอัด อี พี ที่ หกสิบสี่ เอาไว้ แต่ว่าไอ้เซาอะมันลบคลิปออกค่ะทุกคน ลบคลิปออกก็เลย ก็เลยข้าม อี พี ไปหนึ่ง อี พี ไป อึ๊บ อึ๊บ ลงไป แล้วก็ไปชนะ นี่อะไรอ่ะ ฮะ อุ้ย เก้าร้อยสามสิบ อะไรขนาดนั้นนา เก้าร้อยสามสิบ อะไรขนาดนั้นน่ะ เออ อุ้ย นี่มัน อันนี้มันหนา สี่สิบสามเลยอะ สี่สิบสาม โอ้ย อีกแล้วนะ เนี่ยเราได้สิบบาทเนี่ยเป็นอะไรบ้างปะ ปะ ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ เออ โอ้ย อีกแล้วนะ จะมาตกซ้ำอีก ไปสิ โอ้ย จะมาตกซ้ำอีก โอ้ย จะตกอีกนานไหมเนี่ย โอ้คุยนั่นแหละ แม่งนี่ ไป อึ๊บ กระโดด โอ้ย ร้อยสิบ ขนาดยี่สิบเก้าที่ร้อยยี่สิบ ทำไมมึงได้ร้อย ทำไมมึงได้ร้อยสิบ น้อยกว่า ห่างกันเป็นสิบ ห่างกันเป็นสิบเลยเนาะ ไป เออ อุ้ย เกือบโดนแล้วว่ะ เห็นปะ เออ โอ้ย อีกแล้วน่ะ อึ๊บ กระโดด แล้วก็กระโดดซ้ำๆ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ โอ้ย อีกแล้วนะ โอ้ย เออเข้ารูเลต รูเลตดินสอด้วยนะ เออ อึบกระโดด ร้อยสิบ แต่หลังยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบทำไมมึงได้ร้อยทำไมมึงได้ร้อยสิบ น้อยกว่าห่างกันเป็นสิบเลยเนี่ยห่างกันเป็นสิบเลยเดี๋ยวฉันทำข้าวให้โตก่อนแบบนึง เออไปต่ออึ๊บ <coughs> ไป แต่แล้วก็ไปชนะ อ้าว ทำไมแบตเหลือแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์น่ะ เมื่อกี้แบตเหลือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่หรอทำไมมันเหลือแปดสิบสี่อ่ะ เพราะว่าแบตฉันเสื่อมเลยลดเร็ว อุ้ยเก้าร้อยสามสิบ <coughs> ขาดทุกคนขาดนั่นแหละขาดมึงอ่ะขาดทุกคนที่บอกว่ามึงอ่ะขาดทุกคนโอ้ย อีกแล้วนะ <coughs> เออ มึงอ่ะขาทุกคนทั้งของมึงอ่ะขาทุกคนไปไม่ใช่มึงอ่ะขาทุกคนที่ของมึงอ่ะขาทุกคนไป อันนี้เหมือนถนนใหญ่เลยเนาะค่ะทุกคน โอ้ย <coughs> เออ มึงเดินไปสิ ทำไมมึงไม่เดินไปวะ โอ้ยเกือบตกนะเห็นปะเกือบตกแล้วไปเออเข้ารูเลต <coughs> ไปสิ อุ้ยเกือบตกเลยเห็นปะ ฉันขอเก็บตังค์ก็ไม่ต้องเถอะมันเสียเวลา นั้นไม่ต้องนั้นไปเถอะอึ๊บ โอ้ยร้อยสิบเขาหรอทำไมตั้งแต่ร้อยสิบร้อยสิบเนี่ยฮะ หลายรอบปะนะ โอ้ย ร้อยเก้าสิบ <coughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะไป โอ้ย กระโดดหาพ่อหาแม่มึงอะไป โอ้ยเกือบตกแล้วเห็นปะเมื่อกี้เกือบตกแล้ว เกือบตกแล้วว่ะ ไป เออ โอ้ย ไม่ต้องมาลองนี่อีจ่า ร้องหาพ่อมึงเหรอ นี่มีอารมณ์นะ ร้องทำไมนักหนาจ่ารำคาญ ไปอึ๊บ เมื่อกี้ไอ้นินจามันร้องอ่ะก็เลยฉันบอกว่า แต่ฉันพูดเขาแค่คำเดียวคือจา <laughs> โอ้ย ได้บัตรทองอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิได้บัตรเหล็กอีกแล้วไม่ใช่บัตรเหล็กสิได้บัตรทองได้อีกแล้ว อุ้ยแล้วก็ได้ไปพันหกร้อยบาทไปอะไรมากปะ ปะไป <coughs> อุ้ยสี่พันแปดสิบ ทำไมได้เยอะจังอ่ะ พันแปดสิบเลยเหรอสี่พันแปดสิบ ไป โอ้ยมันแหลกจังวะ โอ้ยมันแหลกอ่ะ <coughs> ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ เออโอ้ย เดินไปสิ เออ ไปชนะ แล้วก็ชนะ ชนะของจริงค่ะทุกคน มึงอ่ะคะทุกคนของมึงอ่ะคะทุกคนไปไม่ใช่มึงอ่ะคะทุกคนของมึงอ่ะคะทุกคนไป <coughs> ได้อะไรอ่ะฮะ โอ้ยมันแหลกจังอ่ะแปดพันหกร้อยเหรอ โอ้ยทำไมมันแหลกจังอ่ะ อุ้ยแบตเราเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ลดเร็วจังวะ โอ้ยมันแหลกจังอ่ะ แหลกจังวะดูดิ โอ้ย อีกแล้วนะ เดินไปสิ มึงขึ้นไปสิ อึ๊บโอ้ย เอา ข้างก็เลยมันยากอ่ะ อึ๊บขึ้นไป แล้วก็ไปเก็บแล้วก็นะแล้วก็ตกซ้ำๆ อึ๊บเข้ารูเลต เก็บดินสอขึ้นมา โอ้ย ถ้าศูนย์บาททั้งหมดทันทีนะมันเพราะว่ามันไม่ได้สักบาทอ่ะ อึ๊บ โอ้มันโดนไปปะ มันโดนไปมากปะ ปะไป อึ๊บกระโดดไป อุ้ยทำไมทำไมได้แต่ร้อยสิบเนี่ยฮะ หลายรอบร้อยสิบตลอดเลยเนาะร้อยสิบร้อยสิบเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบ แต่มันน้อยกว่าด่านที่แล้วนะ ด่านที่เราได้เยอะกว่าอีก ลงไปแล้วก็ไปแปะแปะแปะ มันแปะทำไมนักหนาฮะ หลายรอบปะนะ เก้าร้อยสามสิบอู้ยเยอะเกิน ไม่ไปก็วันดีกว่าปะ ปะไปไปก็วันกัน โอ้ย อีกนานไหม อีกนานไหม จะมาตกซ้ำ อีก มวยไป โอ้ย เอ้า ไม่ตกด้วย <laughs> มวยไปแล้วมันไม่แต่ลงไปไม่ขึ้นไปเลยเหรอ ฮะ มันไม่ขึ้นไปเลยเหรอ มีแต่ลงไปนั่นแหละ มวยไป แล้วก็ไปมวยกระโดด โอ้ยมันสูงไปปะ มันสูงไปมากปะ ปะ ไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปหวะ มวยไป เร็วๆสิ เฮ้ยเกือบตกกันนะเมื่อกี้เกือบตกแล้ว อึ๊บ อึ๊บ แปะ มวยไป ฉันจะชนะแล้วว่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ฉันเกือบตกแล้ว เกือบตกแล้วว่ะ ไป แปะ ไปสิมึงหยุดทำไมอ่ะ มวยป๋าอันนี้ด่านห้าสิบเจ็ดป่ะ แต่ทำไมไปทั้งด่านอ่ะ ฮะ เนี่ยด่านด่านห้าสิบเจ็ดทั้งด่านเลย ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ดนั่นแหละ ห้าเจ็ด อึ๊บ กระโดดขึ้นไปที่สูง โอ้ย มึงจะไปหาแม่มึงอ่ะ บอกให้อยู่ตรงนี้ที่มันเป็นใหญ่ๆ ไป เอ้า มึงจะหกร้อยสี่หกเองเหรอ มันช้าจังอ่ะ เวลาก็ช้าเหลือเกินไปอะไรมากปะ ปะ ไป อึบ ไปสิ ทำไม โอ๊ย อึบ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ โอ๊ย อีกแล้วนะ ไปสิ โอ๊ย จะตกอีกนานไหม ตกอีกนั่นแหละ เป็นอะไรบ้างไหม ไอ้เหี้ยนี่ ตู้เศษไม่มีเลยนะ เป็นอะไรมากไหมฮะ หลายรอบปะนะ เนี่ยแล้วก็แหลกอีกเป็นอะไรมากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปอุ้ยจะได้ร้อยหนึ่งอ่ะ เออช้าๆสิ ทำไมมันแหลกจังวะ แหลกจังอ่ะ ฮะ คือฉันโคตรแหลกเลย ทำไมมันทำไมมันแหลกจังอ่ะ อุ้ยแต่นี้ได้เยอะจังเลย ฉันได้ห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เอาแล้วมึงก็ไม่เก็บไปล่ะ นั่นน่ะ เดินไปทำไมเขาไม่เก็บเนาะมันเสียเวลาไปเยอะไหม นี่นี่ เดินไปก็ไม่เก็บ บอกให้ไปไปด้วยเก็บไปด้วยไม่ใช่ไปแล้วไปอย่างเดียว บอกให้ไปไปด้วยเก็บไปด้วยไม่ใช่ไปอย่างเดียวแล้วไม่เก็บเป็นอะไร หลายรอบแล้ว เดี๋ยวก็ต้องให้โมโหจริงๆเลยนี่ ชอบให้โมโหดีนะเป็นอะไร ตลอดเลยเนาะเป็นเหี้ยอะไรบ้างไหมฮะ เออเข้ารูเลท เก็บดินสอขึ้นมา โอ๊ย ฉันจะโมโหละสองรอบไปนะ เป็นอะไรบ้างไหมฮะ มันไม่ได้สิบบาทเนี่ยมันน้อยไปปะ มันน้อยไปไหม แม่งหนีได้แต่สิบบาทสิบบาทมันน้อยไปไหม บอกให้ได้เท่าไหร่ยี่สิบขึ้นไปแล้วไม่ได้แค่สิบบาทมันเป็นอะไรฮะ ถ้าหลอกถ้าหลอกที่สามโมโหจริงๆนะทั้งคลิปด้วย ไม่เป็นอะไรนักหนา ได้สิบบาท ไอ้เหี้ยนี่ โมโหไปมันจะทำซ้ำอีกเป็นโรคอะไรฮะ ถ้าเขาถ้าเขามาด่าฉันนะมึงรับผิดชอบแค่นั้นแหละ เป็นอะไรนักหนาฮะ ชอบไอ้โมโหจริงๆเลย พอโมโหทำอะไรไปมึงก็ทำซ้ำๆๆๆๆเนี่ย เป็นเหี้ยอะไร บอกให้ได้ยี่สิบขึ้นไป เฮ้ยคิดว่าฉันไม่รู้นะ ฉันพูดตั้งแต่ อี พี ที่เท่าไหร่ยี่สิบละ โกลิงโบ อี พี ที่ยี่สิบอะฉันพูดไปละ ไม่ใช่ดิตั้งแต่ อี พี ที่ หนึ่งแล้วน่ะ อี พี แรกเลย อันนี้มันหกสิบห้าแล้วมึงจะ มึงจะได้สิบบาทอีกไม่สำนึกเลยเนาะ ได้เลยสิบบาทสิบบาทเป็นเหี้ยอะไรนักหนา มันน้อยไปไหม บอกให้ได้ยี่สิบขึ้นไปมันจะไม่ได้แค่สิบบาทเนี่ยฮะ ไม่อยากให้เป็นรอบที่สามนะถ้ารอบสามโอ้โหจริงๆด้วย ชอบได้สิบบาทมันน้อยไปไหมจะมาตกซ้ำอีก บอกให้ได้ยี่สิบยี่สิบ บอกให้ได้ยี่สิบขึ้นไปมันจะไม่ได้แค่สิบบาทมันใช่เรื่องไหม ถ้าสิบบาทน่ะมันน้อยไปไหม บอกให้ได้ยี่สิบยี่สิบสิบบาทมันได้กี่รอบสองรอบแล้ว รอบแรกตอนตกเนี่ย รอบสองก็ตอนเข้ารูเล็ต ตอนตกที่เราเล่น challenge อ่ะจะตกอีกนานไหมเนี่ย โอ้ย มันตกอยู่นั่นแหละอีกนานไหม ตกชอบชอบเหลือไม่มีตัวเศษเลยนะ น่าจะสิบบาทสิบบาทเป็นโรคอะไรจะไม่ได้แปดสิบอีก ไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยแล้วหนา ชอบให้โมโหจริงๆเลย มึงไม่สำนึกอะไรเลยนะ แม่งนี่ จะไม่ได้แปดสิบอีก เป็นโรคอะไรฮะ ชอบได้สิบบาทเป็นเหี้ยอะไร บอกให้ได้ยี่สิบขึ้นไป สิบบาทมันน้อยไปไหมฮะ โอ้ย จะไม่พูดละเป็นเหี้ยแล้วหนาฮะ ปิดทำไมไปสิ เป็นเหี้ยแล้วหนาฮะ ได้สิบบาทสิบบาทอยู่นั่นแหละ รำคาญแล้วนะ สองรอบแล้วนะ ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรฮะ หลายรอบปะนะ ชอบจริงๆเลยได้สิบบาท บอกให้ได้ยี่สิบยี่สิบจะมาได้สิบบาทนำเพื่ออะไรฮะ มันน้อยไปไหมได้แค่สิบบาทมันน้อยไปไหม ไอ้เหี้ยเราอยากให้เจออีกนะ เจออีกโดนแน่หลายรอบแล้ว ชอบได้กะชอบได้แค่สิบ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 เนี่ย ได้แต่สิบบาท น้อยไปไหม สองรอบแล้ว บอกว่าถ้าได้สองรอบจะโมโหถ้าสิบบาทเนี่ยสองรอบโมโหเลย มึงก็ได้มึงก็มาได้นั่นแหละรำคาญ พอเวลาโมโหชอบมาถะชอบมาชอบมาแจ้งเตือนแล้วก็มาร้อง แต่นี่มันรำคาญนะกูรำคาญ รำคาญนะเว้ย ไอ้นี่ ถ้าเกิดมึงทำถ้ามึงถ้าเกิดมึงทำความชั่วขนาดนี้มึงออกไปเลยไปออกไปเลย ออกไป ไม่ต้องมาเลยนะ มาก็มาทำความชั่วความชั่วความชั่วเนี่ยฮะ ออกไปเลยออกไป มาทำไมมาก็ทำความชั่ว ผิดที่มึงเองไหม กูไม่ได้ผิดนะเว้ยมึงอะผิด ถ้าบอกผิดที่กูกูฟาดแม่งเลยนี่ เอาไม้ทุบหน้าแม่งเลย กูจะผิดได้ยังไงมึงอะผิดเอง กูเป็นคนด่ามึง แต่กูไม่ได้ด่ามึงเลยนะกูด่ามึงเพราะว่ามึงอะ ทำความชั่วให้กูไง ไอ้เหี้ยรำคาญ เจออีกโดนแน่หลายรอบแล้ว ชอบตลอดเลยเนาะชอบให้โมโหตลอดเลยเนาะ เป็นเหี้ยอะไรชอบให้โมโหตลอด อย่าให้ต้องด่ามากนะ รำคาญแล้วนะ อีเหี้ย ตัวขี้ไปเลยไป